นี่คือสถานที่ลับสุดยอดในการขอโชคลาภ พระพุทธรูปองค์นี้มีตำนานความเฮี้ยนและความศักดิ์สิทธิ์มากๆ ผู้คนมักมาบวงสรวงเซ่นไหว้กันตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา แต่สมัยนี้น้อยคนนักจะรู้ประวัติ เดิมนั้นคือเทวรูปที่ประดิษฐานณซุ้มปรางประธาน วัดพุทไธศวรรย์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จากคำบอกเล่าของชาวกรุงเก่า เดิมเป็นเทวรูปแบบขอม มีพระนามว่าพระเจ้าอู่ทอง ที่เป็นเสมือนบรรพชนผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยา และวัดแห่งนี้กล่าวกันว่า เดิมคือที่ประทับของพระเจ้าอู่ทอง ตามตำนานเวียงเหล็ก เล่ากันว่าเทวรูปพระเจ้าอู่ทองนั้นมีความดุร้าย จนเป็นที่หวาดหวั่นครั่นคร้ามไปทั่ว แม้นจะมีเรื่องราวของอาถรรพ์มากมาย แต่ก็มีผู้คนมากมายเช่นกัน ที่มาบนบานเซ่นสรวงกันอยู่เสมอไม่ขาด มักบันดาลโชคลาภและความสำเร็จ เป็นเช่นนี้ตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว หากจะกล่าวถึงความเฮี้ยน ลือกันว่าเทวดาผู้อารักษ์เทวรูปองค์นี้ มักปลอมแปลงกายเป็นชายหนุ่มรูปงาม เที่ยวสมสู่หลับนอนกับหญิงสาวชาวบ้าน จนท่านเจ้าประคุณวัดพุทไธศวรรย์ต้องทำพิธีอัญเชิญให้ท่านกลับมา แล้วให้ท่านบวชเสีย เมื่อเจ้านายพระเจ้าลูกยาเธอในรัชกาลที่หนึ่งได้เป็นแม่กลองเสด็จมาซ่อมแซม ก็ทราบถึงเรื่องราวความเฮี้ยนนี้ จึงโปรดให้ปั้นแปลงจากเทวรูปพระเจ้าอู่ทองที่ชำรุดทรุดโทรมอยู่แล้ว ให้มาเป็นพระพุทธรูปยืนแบบทรงเครื่องที่มีความสวยสดงดงามจวบจนปัจจุบัน นับตั้งแต่นั้นเรื่องราวความดุร้ายก็ได้เลือนลางจางหายไปตามกาลเวลา และที่นี่ก็คือลายแทงให้มาขอโชคลาภ โดยส่วนตัวท่านให้โชคลาภผมมาแล้วนะครับ